เมื่อตายไปแล้วจะไปสู่คติหรือว่าลงสู่ขุมนรก ถ้าอยากจะรู้เมื่อเราตายไปแล้วจะไปที่ไหน ให้สังเกตอวัยวะทั้งห้า เรื่องนี้อาจจะช่วยเตือนสติให้เรานั้นได้ละอายต่อบาป ไม่มากก็น้อยและ หมั่นสร้างแต่กรรมดีละเว้นกรรมชั่วให้มากขึ้น ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเมื่อเราตายไปแล้ว เราจะไปที่ไหน ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างเราในตอนแรก ก็จะวนเวียนอยู่ตรงนั้น พอได้สติก็จะมีท่านมัจจุราช มานำเอาดวงวิญญาณของมนุษย์หรือว่าสัตว์ ที่ดวงชะตาถึงฆาต พาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบาปบุญความดีความชั่ว ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ วิญญาณบาป จะถูกนำตัวไปสู่ขุมนรกแปดขุมใหญ่แต่ละขุมนั้นแบ่งย่อยออกไปขุมละสามสิบหกแห่ง ซึ่งแต่ละแห่งมีการลงทัณฑ์แปดร้อยด่าน แต่ละด่านมีเครื่องทรมานจนนับไม่ถ้วน มีดวงวิญญาณบางดวง อาจจะตกนรกทั้งแปดขุม โดยเฉพาะ คนที่ทำชั่วมหันต์หรือเรียกว่าอนันตริยกรรม ได้แก่คนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ไม่ว่าจะทำเองหรือว่าใช้คนอื่นทำก็ตาม ฆ่าพระอรหันต์จนพระโลหิตห่อ และทำการสังฆเภทคือยุยงและทำลายสงฆ์ ให้แบ่งแยกเป็นสองฝ่าย ถ้าตายไปแล้วก็ต้องไปลงนรกขุมนี้อย่างแน่นอน เพราะเป็นบาปนรกของคนที่บาปหนา หลังจากที่ตัวเรา ตายได้ หนึ่งถึงสอง วัน โดยปกติแล้ว หนึ่งถึงสอง วันเขาจะไม่รู้ว่าตัวเองนั้นตายแล้ว เจ็ดวันให้หลัง จะค่อยๆรู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว โดยดวงวิญญาณนั้นจะถูกกักบริเวณไว้ สี่สิบเก้า วัน เพื่อรอพิจารณาคดี ในระหว่างนั้น ผู้ตายก็กำลังรอบุญกุศล จากญาติทั้งหลายที่อยู่บนโลกที่กำลังงมงวยอยู่กับงานศพ ปรากฏการณ์ สี่สิบเก้า วันในโลกของความตาย ขณะที่ผู้ตายนั้นดวงวิญญาณออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายกำลังจะเปิดฉากขึ้น ในขณะที่ผู้ตายนั้นได้โดดเดี่ยวในโลกของความตายเพียงลำพัง ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวไปด้วยในโลกมนุษย์ ยกเว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น คนที่ใกล้จะตายให้เรานั้น สังเกตอวัยวะทั้งห้า ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างใด ร่างกายแข็งทื่มหรือว่าอ่อนนิ่ม ใบหน้ามีความปกติหรือเปล่า จะได้รู้ว่าผู้ตายจะไปสู่สุคติหรือว่าลงสู่ขุมนรก ให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาดูดังนี้ อันดับแรก ตอนตายใหม่ๆ ถ้าร่างกายปกติ อ่อนนิ่ม สีหน้าเหมือนกับคนที่มีชีวิตอยู่ เนื่องจากว่าบรรลุธรรม ตายไปแล้วดวงวิญญาณจะไปสู่สุคติ สอง ตอนตายใหม่ๆ ถ้าหากว่าร่างกายนั้นแข็งทื่อ หน้าตาซีดเผือก เหมือนกับคนตกใจ นั่นก็แสดงว่าวิญญาณได้ตกสู่นรกแล้ว สาม ถ้าตอนตายใหม่ๆ ร่างกายแข็งทื่อ หน้าตาน่ากลัว เพราะความตกใจกลัว ทำให้เนื้อตามร่างกายเปลี่ยนไป ซึ่งเรียกว่าเปลี่ยนลักษณะ จะไปเกิดเป็นสัตว์สี่ลักษณะ เราดูได้จากตา หู จมูก ปาก เป็นทวารทั้งสี่ดวง วิญญาณจะไปเกิด ถ้าหากว่าตามีน้ำตา หูมีขี้หู จมูกก็มีน้ำมูก ปากก็มีน้ำลาย เป็นทวารที่ไม่สะอาดสี่ช่องทาง ดังนั้นเมื่อตายไปแล้ว ถ้าดวงวิญญาณออกทวารต่างๆเหล่านี้ ชาติหน้าจะได้ไปเกิดเป็นสัตว์สี่ประเภท นั่นก็คือ สัตว์เกิดจากนรก เกิดเป็นไข่ เกิดเป็นสัตว์น้ำ และเกิดเป็นพวกแมลง ตาก็หลงกามคุณมากเกินไป ก่อนจะตายดวงตาจะเปิดกว้าง วิญญาณจะออกจากร่างทางตา ชาติหน้าจะไปเกิดเป็นสัตว์ปีก เกิดจากไข่ อย่างเช่น พวกนกต่างๆ อันได้แก่ นกเหยี่ยว นกพิราบ และนกนางแอ่นเป็นต้น สัตว์พวกนี้ ตาจะได้เห็นทั่วทั้งสี่ทิศ หู พวกนี้ชอบฟังเรื่องที่ไม่ดี เรื่องร้ายต่างๆมากมาย พอตายลง หูทั้งสองข้างจะชันขึ้น วิญญาณจะออกจากทวารหู ชาติหน้าก็จะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากนรก ได้แก่ ช้าง ม้า วัว ควาย หูจะเข้าใจภาษาคน ให้คนนั้นได้เรียกใช้สอย ปาก พวกที่กล่าวร้าย ทำลายคนอื่น พูดจาเสียดสีนินทา กล่าวหาเกินเลย ก่อนจะตาย ปากจะอ้ากว้างไม่หุบ วิญญาณจะออกจากทวารทางปาก จะไปเกิดเป็นพวกสัตว์น้ำ อย่างเช่น กุ้ง หอย ปู ปลาเป็นต้น ปากจะลิ้มรส ของเหม็น ของที่สกปรก จมูก พวกที่ชอบหลงไหลกับกลิ่นหอม ชอบหาเงินที่สกปรก ก่อนจะตายนั้น จมูกจะเปิดกว้าง วิญญาณจะออกทางจมูก ชาติหน้าจะเกิดเป็นพวกแมลง เช่น ยุง แมลงวัน มดน้อยต่างๆ เป็นต้น เพราะว่าจมูกชอบดมของเหม็นที่สกปรก ชอบอกชอบใจตัวเอง สัตว์จำพวกนี้เกิดในที่ชื้นแฉะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่บาปหนัก วิญญาณนั้นจะถูกตีสลาย ไปเกิดเป็นแมลงต่างๆ เวลาคนตายลง วิญญาณที่ออกจากทวาร ตา หู จมูก ปากนี้ ล้วนแล้วแต่มีเคราะห์ร้ายมากกว่าเคราะห์ดี เนื่องจากทวารทั้งสี่เป็นทวารสำรองที่คอยช่วยเหลือจากธาตุแท้ ถ้าหากว่าใช้ทวารทั้งสี่ไปในทางที่ถูก จะเป็นผู้เที่ยงตรงทั้งสี่ หากว่าใช้ในทางตรงกันข้าม ก็จะกลายเป็นสี่มหาโจร ที่จะมาทำลายเจ้าของ ในเวลาปกติ ถ้าหากว่าใช้ทวารทั้งสี่ในทางเลวร้าย พอตายลง วิญญาณก็จะออกจากทางทวารเหล่านี้ โดยธรรมชาติจะทำให้ไปเกิดเป็นสัตว์ต่างๆ สี่ชนิด สี่ประเภท ตามหน้าตาของผู้ที่วายชน ก็สามารถอย่างรู้ทางไปของเขา แต่ก็ต้องอาศัยเหตุต้นผลกรรม บาปบุญคุณโทษที่มีอยู่ สามารถนำมาชำระคดีความ จึงจะได้ผลที่ถูกต้อง แต่ส่วนใหญ่แล้ว รูปลักษณะก่อนตาย ก็จะสามารถรับรู้ได้ถึงทิศทางที่เขาจะได้ไป ดีร้ายหรือว่าอย่างไร ดังนั้นทิศทางหมุนเวียนของคนก็ขึ้นอยู่กับตัวของคนเอง ผู้ที่มีตาทิพย์ย่อมเห็นได้เองโดยตลอด ขอให้ผู้คนนั้นเดินในทางตรง หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล อย่าได้เดินทางอ้อม หรือว่าก่อกรรมทำเข็นก่อนที่ท่านนั้นจะจากโลกใบนี้ไป จะได้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็ว่าไปด้วยประการแบบนี้ ขออนุโมทนาบุญ และขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้ให้คติธรรมและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับชมรับฟังคลิปนี้ ผู้ที่ให้ธรรมะเป็นทาน คือผู้ที่ได้ชื่อว่า ผู้ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย ก่อนจะจากกันในวันนี้ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ธรรมะ สวัสดีครับ